เอากันเลยครับก็สวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับผมนะวันนี้นะ
まさかこの我を放置するとはな。
ก็ พบกับเกม คิดบาป <laughs> นะครับผมนะกับความบาปนี้ต้อง อีกแล้วคุณผู้ชมครับนะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกับเจ นะครับผมซาตานนั่นเองครับผมกับ The Death Bro นะครับผมซาตานนั่นเองนะครับผมนะกับ Crimson Conqueror นะครับผม นะ บอกเลยว่า เจดีก็คือแบบ เบิ่มๆคือเรือนะ <laughs> นะครับอ่ะมาดูครับผมเจกันนะครับผมว่า มีอะไรบ้างครับผม เออครับผมกับ skill ผมจับมาดู skill กันก่อนนะฮะอ่าครับผมก็เป็น Backbone Slasher ผมก็คือสร้าง damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับของ Attack เนี่ยสามครั้งเลยนะครับผมก่อนที่จะเอ่อโจมตีเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า จะ เขาเรียกว่าเจาะเจาะศัตรูครับผมหลังจากเขาเรียกว่าคำนวณ damage แล้วนะฮะแล้วก็ fix ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเปลี่ยนเป็นเรียกว่าเอ่อโจมตีธรรมดานะครับผมนะแล้วก็ Attack ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อ stack ห้าครั้งนะผมก็คือได้สาม turn ก็คือเหมือนกับตีไปเรื่อยครับผมก็คือแบบสายสายตีอะตีแรงๆนะ เรียกผมกับ Crimson Rapture นะครับผมก็คือสร้าง damage สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อ Attack Damage นะครับผมแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าคล้ายๆ กันอะคล้ายๆ taunt นะครับผม นะ Cluster แล้วก็คือเพิ่มเพิ่ม Cluster ครับผมนะแล้วก็โจมตีก็คือจะเป็น critical ด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็น damage all ครับผมนะครับ นะก่อนที่จะเอ่อ โจมตีก็เจาะนะครับก็คือเขาเรียกว่าเพิ่มเพิ่มเขาเรียกว่า damage ไฟนะครับผมนะครับสองตัวครับผมแล้วก็คือสองตัวที่มีพลังโจมตีที่สูงที่สุดสองตัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ speed สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับต่อ turn นะครับผม แล้วก็ปล่อยเพลิงครับผม damage สองเปอร์เซ็นต์ครับผมต่อ Attack Effect นะครับผมของ damage นั่นเองนะครับผม ก็ fix อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่า remove caster ก็คือแบบ remove เอ่อการ การการได้อะประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าแบบ คือเจ๊คือแกเน้น damage อยู่แล้วอะคือจะเป็นตีซะมากกว่า Ultimate Crimson Dragon Roar ครับผมนะก็คือสำหรับ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมต่อ Attack Damage นะครับก่อนที่จะเอ่อเริ่มตีก็คือจะ remove all enemy ครับผมนะชิวก็คือจะ เอาเขาเรียกว่าเกราะป้องกันนะครับของศัตรูออกไปเลยนะครับผมถ้าเอ่อโจมตีแล้วไม่ตายนะครับผมนะนะครับผมโอ้โหแบบโคตรเจโคตรโหดเลยคือง่ายๆคือแบบถ้าตีศัตรูแล้วแล้วศัตรูไม่ตายอ่ะเกราะคือจะหายไปเลย นะฮะโอ้โหอย่างเฮฟเลยแล้วก็ใบเบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม นะถ้าโจมตีศัตรูตาย <laughs> โอ้โหเจ๊เอาโหดขนาดไหน นะกับ Invisible Region นะครับผมนะครับก็คืออ่าเป็น skill เฉพาะตัวของซีรีส์นะครับผมก็คือแชมเปี้ยนครับผมนะเมื่อการต่อสู้เนี่ยครับผมก็คือ Grand Cluster ซี ซี นะ Imus ครับผมห้า turn เลยครับผม แล้วก็คือ Normal Power Combo ก็คือโจมตีปกติห้า combo นะครับผม นะก่อนที่จะเริ่ม action เนี่ย ก็จะโจมตีธรรมดานะครับผมด้วยนะฮะแล้วก็พอไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อย่างชอบเลยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็คือคลิกแต่เจ๊แกจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของตีตีอย่างเดียวฮะ ตีอย่างเดียวอ่ะมาเริ่มกันเลยผมว่าจะได้หรือไม่อ่ะแล้วผมกับสิบตัวฟรี <laughs> อีกแล้วเหรอ นะฮะ นะเราเกลือกับริบูรุไปแล้วนะผมเรามาดูกันว่า เก็ตบาปนี้จะเกลือไหมผู้ชม บอกว่าเราไม่รู้เรื่องนะฮะ เกลือก็เกลือ ไม่เกลือก็ไม่เกลือ มา ดูซิตอนนั้นเจบามอนคืออยู่ดีๆก็ออกมาเฉยนะ อืม มา อืมเอาละ เอาละ ความเกลือจะขจัดออกไปได้หรือไม่ นะฮะ มาตัวที่หนึ่งนะผมนั่นตัวที่สิบแหละตัวที่สองนะฮะโอ้ยตายแล้วจะตรงเลทไปเนี่ย ริบุรุแบบ เฮียแกก็กว่าจะมานะ เอาสักเกลือเลยจากหกพันเหลือห้าร้อยเนี่ยโอ้ผมขอบอลหน่อยเถอะนะ แบบ ไม่รู้จะยังไงดีนี่นะ คือมันจะเกลือก็เกลือ แน่
我は憤怒の魔王サタン。貴公が我を呼び出したのか。
จบแล้ว ไม่เกลือ ไม่เกลือผู้ชมครับไม่เกลือ บอกเลยว่าไม่เกลือนะฮะ โอเคอ่ะ ก็เหลือแค่อีกแปดนะผมก็ ตีตีไปเลยครับผม อืม ตีไป นะ บอกเลยว่าไม่เกลือผู้ชมครับไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ถือว่าได้ไง <laughs> ไม่เกลือไม่เกลือ คือแปลกมากคือแบบ แหม เราหน้ามองเกมแบบนี้มากกว่าใช่ไหม <laughs> นะ แต่ว่าคือตอนนี้คือเราโล่งแล้ว นะครับไม่เป็นไรแล้วเราสบายๆ เราชิวๆได้หรือไม่ได้เราแบบไม่ว่ากันนะเพื่อนนะ ไม่ว่ากัน แต่ริบรูเนี่ยคือต้องว่าหน่อยแหละ <laughs> คือเกลือ ตอนแรกแบบได้ไอมาแบบทำแบบได้ดีใจนะ โอ้โห แล้วแบบมาตอนที่สองติดๆนึกว่านึกว่าริมูรุนะเปล่าอีเลนอีเลนเนี่ย อีเลนตัวใหม่เนี่ย ยังจำไม่ขึ้นใจเลย <laughs> นะครับผมเออ แม่โล่งๆแล้วตอนนี้ชมครับโล่งโล่งโล่งโคตร มาเราโล่งแล้วชมครับโล่งโล่งโล่งโคตรเลยชม นะลงมาก โล่งโคตร หมดแล้วใช่ปะยังไม่หมด โอ้โหสิบ ห้าอีกสองอันโอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว อ่ะเรามาดูเจครับผมนะว่าเจนี้
普通に話しかけてもらおう。
คือต้องบอกว่าขอเป็นแป๊บนึงนะฮะคือว่าเจ๊เนี่ยคือค่อนข้างจะ แบบเป็นสาวห้าวนะเป็นสาวห้าวค่อนข้างห้าวเลยแบบยังห้าวอ่ะ นะฮะ
我の力を解くと見よ。
แบบเห็นไหมแค่เสียงก็ห้าวแล้ว แต่ว่าเราจะมาดู ความห้าวกว่านี้นะ <laughs> โอเค เริ่มแล้วเริ่มแล้วอีกทีดิ หายห้าวเลยนะ
そ、そこは。
โอ้โห อ้ออีกทีดิอีกที เฮ้ยตายห่าแล้วกู
こんな恥ずかしめを受け、我はどのような顔をすればいいんだ。何をする。やめろ。無礼だぞ。
แม่นะฮะก็ อะไรไปแต่ว่าเจ๊แกน่าจะโกรธแบบแรง
卑劣な真似を。
เออได้จะโกรธแรงอยู่
貴様！
เออนี่แหละห้าวจริงแต่เสียงที่ห้าวที่สุดนั่นก็คือเสียงนี้ผม ใช่แล้วเสียงห้าวอย่างห้าวเลยชม นะฮะ เจ๊แกก็มาเนี่ยผมนะก็ เอามาดู ลิวกันโอ้ยเฮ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 ้ยจะเท่เลยอ่ะเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่ ตอนแรกผมนึกว่าแกใช้หมัดนะแต่มาดูไกลๆเออ เคยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห เจ เจนี่แบบ ได้สอง ได้สองผู้ชม คือได้สองอ่ะ ได้หมดเลยได้หอกได้หมัด ได้หมดต้นสดชื่นนะอันนี้อันนี้ร่างร่างแรกเจ๊แกนะ นะครับผมอ่าแล้วนี้ก็เป็นร่างเขาเรียกว่าอีกร่างหนึ่งนะฮะ แล้วเจ๊แกคือแกแบบแต่งชุดเท่กันนะ แบบเท่เรียกว่าเท่บนเซ็กซี่อ่ะเข้าใจไหม นะฮะ มาดูกันนะอือหือ แบบ อันนี้ก็ ใครจะไป จะใครจะคอยก็แล้วแต่ผมไม่ว่ากันนะฮะ <laughs> ตามนี้นะ อืมตอนแรกผมเห็นเข็มขัดแชมป์มาผมนึกว่าอันนี้สินึกว่าแบบจะเล่นแบบเน้นเน้นชกสิใช่ไหมแต่แบบดูอืม เน้นขวานเน้นหมัดซะด้วย <laughs> นะฮะอ่ะมาลุสโบนะ นะ ก็จะมาดูว่า ชุดนี้แบบเป็นเสื้อกางครับผมแล้วก็ถุงมือเหล็กใช่ไหม ถุงมือเหล็กไอ้ข้าง อันนี้สบายนะครับว่าผมจะดูจะดูมือจริงๆนะดูมือมือว่ามันมันอ่านว่าอะไร W R A H S นะครับผม นะ อืมไม่ได้ดูตัวนั้นเลยจริงๆนะฮะ แล้วก็เป็นกางเกงยีนนะครับกางเกงยีนแบบสั้นๆเลยอะนะแล้วก็มีสายนะมีสายด้วยแล้วก็มี มีเขา เขา โอเคนะผมแล้วก็เอามาดูเดี๋ยวมาดู นะว่าเป็นยังไง นะตามนี้ไปนะ นี่เอียงไปเอียงมาเนี่ยผู้ชม เอียงไปเอียงมานะผู้ชมชกชกชก แหม่ step footwork แยกแยะดีมากนะผู้ชม โอ้ยังดีเลย ยังดี ดีมาก นะฮะ ก็ตามนี้ผม นะ แม่ แม่ นะแบบดูละเอียดชัดนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวอะไรอ่ะ ปีศาจใช่ไหม ปีศาจ ผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงนะแบบดูดูทรงก็เลยเป็นผู้ผู้หญิง นะกำลังแบบนั่งยองจับขวานอยู่นะฮะ นะตามนี้ผม โอเคก็ผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมนะ สัปดาห์นี้แหม เดี๋ยวรีบรู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูว่า พอวันถึงสิ้นเดือนเนี่ยผมจะเก็บเพชรพอไหมคือที่ผมเนี่ยตอนนี้มีตั๋วฟรีละสิบตั๋วได้จากกิจกรรมแล้วก็เพชรเนี่ยถ้าจะไปได้เนี่ยผมอาจจะไม่ถึง สี่พัน ก็จะลองดูประมาณ สองสามพัน ประมาณนี้แหละนะจะดูว่าจะเกลือไม่เกลือนะผมกับริมรู้นะครับ โอเคครับผมก็จบแล้วกันนะถ้าชอบอย่าลืมอีกแล้วเหรอ <laughs> กดไลค์กด subscribe กันอีกแล้วนะครับผมนะทวนประจำเลยชิบหายนะครับผมสำหรับ part นี้ลาไปครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย